แดดไม่ออกแล้วตอนนี้แดดหายไปแล้วรีบกินรีบกินแล้ว รีบกินเลยเดี๋ยวอากาศร้อนเดี๋ยวกินไม่ได้เนาะ บรรยากาศช่วงเช้า สวนกว้างใหญ่มากสวนติดกับป่าเลยตรงนี้ อาจจะมองไม่ค่อยชัดเพราะว่า ตอนนี้แดดไม่ออกเนาะ เมื่อกี้แดดออกแรงมากตอนนี้แดดหายไปแล้ว <laughs> ก่อนเมฆบังเนาะเมฆหนาเนาะช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนเพื่อน เดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวฝนตก บอกไม่ถูกว่าจะตกตอนไหนแดดจะออกตอนไหนช่วงนี้ เป็นช่วงพายุเข้าเนาะ ฝูงวัวต้องรีบเร่งกินหญ้าเนาะบางตัวอิ่มแล้วก็นอนอยู่ใต้ร่มไม้บางตัวก็ยืนอยู่ฝั่งนู้นสวนกว้างมากเลยมองไปเกือบไม่เห็นเพื่อน มองไม่เห็นเนาะไกล สวัสดีครับ วันนี้ช่องวิถีคนสุรินทร์พาเพื่อนๆ เอฟ ซี มาอยู่ที่บ้านประทัดบุเนาะ บ้านประทัดบุตั้งอยู่ที่ตำบลนาดีอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ อันนี้เป็นบรรยากาศช่วงเช้าครับวันนี้ เป็นช่วงเช้าครับวันนี้ เรา วนเวียนอยู่หา หาฝูงวัวเนาะ หาไม่เจอเพื่อนเพิ่งมาเจอตรงนี้เนาะ ช่วงหน้าฝนก็จะหา ฝูงวัวยากนิดหนึ่งเนาะ วัวเลี้ยงตามป่าหาไม่เจอเลยเพื่อนไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนของป่าเนาะ เราก็เลยมาต้องมาถ่ายวัวตามสวนเนาะ สวนกว้างๆเนาะแถวหมู่บ้าน สวนติดกับป่าเลยตรงนี้ เราเข้าป่าแล้วเมื่อกี้ที่ตำบลนาดีเนาะเหมือนกันเนาะแต่ไม่เจอวัวเพื่อน น่าจะเข้าไปลึกเนาะ เรามาสายนิดหนึ่งก็อาจจะลึก เข้าไปลึกแล้วในป่าก็เลยหาไม่เจอ เลยมาเก็บภาพบรรยากาศการเลี้ยงวัว ในสวนกว้างใหญ่ตรงนี้เนาะให้เพื่อนได้ชมกัน โอ้ วัวเดินกินหญ้า บางส่วนก็อยู่ใต้ร่มไม้ทางนู้นเพื่อน เยอะมากเลยเนาะ เป็นร้อยตัวเหมือนกันเนาะหนูอยู่ฝั่งนู้นเพื่อนบางต้นไม้อยู่ ตอนนี้แดดออกแล้วเนาะ แดดแรงแต่เช้าเลยวันนี้วัวหลบแดดอยู่ทางนู้น บางตัวก็นอนอยู่ใต้ร่มไม้ โอ้ ตัวนั้นนอนอยู่นิ่งเลยไม่นอนยกขึ้นเลยอืม เอาเอาตัวสีขาว <laughs> ตัวเล็กไม่นอนแล้วนอนตัวใหญ่ ตัวสีขาวเป็นลูกเหรอ เล็กๆเนาะน่าจะออกใหม่เนาะตัวเล็กมากทางนู้นใต้ร่มไม้เนาะเดี๋ยวเราซูมให้ดูเพื่อน ตัวเล็กเนาะ ใต้ร่มไม้เนาะใต้ต้นสะเดาหรือเปล่าตรงนั้นต้นสะเดาเลยเนาะ อยู่กลางสวนต้นสะเดากลางสวน ฝูงวัวหลบแดดอยู่ใต้ต้นสะเดา บางตัวเดินไปเดินมาเนาะ แดดไม่ออกแล้วตอนนี้แดดหายไปแล้วรีบกินรีบกินแล้ว รีบกินเลยเดี๋ยวอากาศร้อนเดี๋ยวกินไม่ได้เนาะ บรรยากาศช่วงเช้า สวนกว้างใหญ่มากสวนติดกับป่าเลยตรงนี้ อาจจะมองไม่ค่อยชัดเพราะว่า ตอนนี้แดดไม่ออกเนาะ เมื่อกี้แดดออกแรงมากตอนนี้แดดหายไปแล้ว <laughs> ก่อนเมฆบังเนาะเมฆหนาเนาะช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนเพื่อนๆเดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวฝนตก บอกไม่ถูกว่าจะตกตอนไหนแดดจะออกตอนไหนช่วงนี้ เป็นช่วงพายุเข้าเนาะ ฝูงวัวต้องรีบเร่งกินหญ้าเนาะบางตัวอิ่มแล้วก็นอนอยู่ใต้ร่มไม้บางตัวก็ยืนอยู่ฝั่งนู้นสวนกว้างมากเลยมองไปเกือบไม่เห็นเพื่อน มองไม่เห็นเนาะไกล ฝั่งนั้นน่าจะเป็นต้นมะพร้าวเนาะตรงนู้น โอ้ต้นมะพร้าวสูงมากเลย กินหญ้าไปเร็ว รีบกินเลยจะได้อิ่มจะได้พักในร่ม เจ้าของน่าจะอยู่บ้านเนาะน่าจะไม่ได้ออกมาดูเพราะว่า สวนจะกว้างเนาะไม่เป็นไรเนาะ อันนี้หญ้าธรรมชาติเพื่อนปล่อยให้กินหญ้าในสวนตามธรรมชาติเลย วัวจะเยอะมากเลยเนาะสวนก็อยู่ติดติดกับป่าตรงนี้เนาะ ป่าอยู่ฝั่งข้างหลังตรงนู้นเพื่อน ปล่อยให้กินหญ้าเองเนาะฟางก็อยู่ในรุในที่เก็บฟางฝั่งนู้นไม่ได้ปิดเนาะ เปิดเอาไว้เลยถ้าวัวอยากกินก็เข้าไปกินเองเนาะ แต่วัวก็ไม่กินเพื่อนเลือกที่จะกินหญ้าดีกว่าเนาะนี่ วัวเลือกจะเดินกินหญ้าเนาะไม่ไปกินฟางเนาะ เป็นบรรยากาศช่วงเช้า แถวแถวตำบลนาดีบรรยากาศช่วงเช้าแดดออกบ้างไม่ออกบ้างช่วงหน้าฝน เราได้นำมาฝากเพื่อนๆ เอฟ ซี ตอนช่วงเช้าๆเนาะวันนี้เป็นเช้าของวันที่สิบเจ็ดเนาะ สิบเจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด บรรยากาศการเลี้ยงวัวช่วงหน้าฝน บ้านประทัดบุครับ พิกัดบ้านประทัดบุตำบลนาดีอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์เนาะนำมาฝากคุณเพื่อน เอฟ ซี ต้นเช้าๆ โอ้เสียงกาก็ร้องดัง <laughs> อยู่ติดกับป่าก็แบบนี้แหละเพื่อนเสียงนกเสียงกาดังมาก บรรยากาศในชนบทเนาะ อันนี้อยู่ไกลตัวเมืองมากเลยเพื่อน บังเอิญผ่านมาเจอก็เลย ถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนได้ดูเนาะสักนิดหนึ่งเนาะก่อนจะกลับ